สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองแล้วกันนะครับผมก็คือ เพื่อนๆเคยไหมครับเป็นคนหนึ่งที่เราเวลาเล่นเพลงเนี่ยเราต้องดูโน้ตตามถูกไหมครับต้องดูโน้ตตามนะครับผมพอไม่มีโน้ตเราก็ไปไม่เป็นเลยหรือบางคน อาจจะไม่ต้องดูโน้ตแหละแต่ว่า พอไปถึงวันที่จะต้องได้เล่น นะครับผมกลับลืมนะฮะผมมีวิธีการเทคนิคนะครับผมให้เพื่อนๆลองทำตามดูนะครับจะสามารถเล่นเพลงนั้นๆได้นะครับผมอาจจะไม่ดีพออาจจะไม่เหมือนเป๊ะแต่ว่าแน่นอนว่าทำให้เล่นตั้งแต่ต้นจนจบได้แบบ จับผิดไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปนะครับผมบางครั้งอ่าโอเคเทคนิคแรกนะครับผมเพื่อนๆก็ส่งทุกๆแปดห้องอ่าเทคนิคที่หนึ่งนะส่งทุกๆแปดห้องก็คือโดยทั่วไปอ่ะเพลงมันจะมี นะครับประมาณท่อนหนึ่งจะมีประมาณแปดห้องนั่นแหละนะครับผมเราเพราะฉะนั้นเราก็ตีธรรมดา อ่าพอถึงห้องที่แปดก็ส่งแค่นั้นนะครับผมอ่าเทคนิคที่สองคือฟังอาจจะฟังนักร้องฟังคอร์ดเพราะว่าการฟังเนี่ยบางครั้งบางทีมันไม่ หนึ่งท่อนมันไม่ได้แปดห้องใช่ไหมครับเราส่งแปดห้องถูกไหมครับเราส่งแปดห้อง แต่มันยังไม่ถึงท่อนต่อไป เราก็ ฟังแล้วก็อาจจะส่งอีกหนึ่งรอบหรือย้ำอ่าย้ำกอง snare กับ floor tom ก็ได้อ่ายกตัวอย่างเช่นสมมุตินะห้องที่แปด เอายังไม่จบ อ่าครับผมโอเคแหละมันอาจจะไม่เป๊ะเหมือนเพลงที่เราซ้อมมาอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันสามารถทำให้ณช่วงเวลานั้นเรา the show must go on แล้วก็เล่นต่อไปได้นะลองนำวิธีการนี้ไปใช้ดูแล้วกันนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ